ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำงาน DIY อันนึงนะครับ อันนี้ลูกค้าดัดแปลงมาแล้วนะครับ ลูกค้าดัดแปลงมาแล้วก็คือว่าน็อตยึดสายโช๊คตัวนี้ครับ น็อตยึดสายโช๊คตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้เขาดัดแปลงมาดีมากนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ รถที่ มีโช๊คลักษณะแบบนี้บางทีใช้ไปนานๆนะครับ ตรงนี้มันชอบหักนะครับ ก็คือว่าในหัวตรงนี้มันชอบหัก พอหักแล้วมันก็จะไม่มีที่ยึดนะครับ มันก็จะไม่มีที่ยึดสายโช๊คแล้วนะครับ บางอันเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกหักหักง่ายมากนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะไม่ค่อยหักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหักแล้วหรือว่ามันหายไปเนี่ย ของเครื่องนี้เขาเอาตัวนี้เลยนะครับ ตัวสายลมนะครับ ข้อต่อสายลมตัวนี้เอามาแทนนะครับ ใช้ข้อต่อสายลมตัวนี้เอามาแทนได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เป็น ไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ใส่แทนได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีมันยื่นมาใช่ไหมครับ เขาก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะใส่สปริงได้นะครับ เห็นไหมครับ เจาะรูเพื่อที่ใส่สปริงได้ นะครับ ใส่สปริงได้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวหัวโช๊คลงไปนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ดูสิครับ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย เจ๋งมากเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ